ฮัลโหล สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปาปานะครับ วันนี้จะมารีแอคตัวอย่างซีรีส์ Loki นะครับซีซั่นสองนะครับ เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างแรกนะครับ ซึ่งปล่อยมาวันนี้นะครับ เมื่อ เมื่อวันนี้เลยครับตอน ตอนช่วง ประมาณสองทุ่มมั้ง ผมก็รีบๆไปนะ ตอนนี้ก็ สี่ทุ่มยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับโปสเตอร์ใหม่ด้วยนะครับ โปสเตอร์ Loki ซีซั่นสองนะเป็น Loki หลายหลายตัวเลยครับหลายคน แล้วก็มีซีรีส์ นะครับซีรีส์ โปสเตอร์โปสเตอร์ล่าสุดเลยนะครับกดซีรีส์ ชุดดำนะครับ แล้วก็มีบอเบียสด้วยนะครับ บอเบียสนั่นแหละ แล้วก็ เป็น Loki วิ่งวน มิสมิเนตนะครับ เป็นโปสเตอร์แรกเลยนะครับ เป็น มี Loki เอ่อ ที่ใส่หมวกด้วยนะครับ เป็น Loki จากใน เอ่อ Ant-Man and the Wasp Quantumania นะครับจากใน End Credit นะครับ แล้วก็มีแบบ ที่มันมีไอ้มอร์เบียสมาด้วย แล้วก็ไม่ใช่มอร์เบียสนั่นนะ โมเบียส เจ้าหน้าที่โมเบียส แล้วก็ อ่า Victory Time อะไรนี่นะครับ เป็นแคงอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เป็นแคง เห็นเขาบอกว่าจะเป็นเอ่อ He Who Remains นะครับนั่นนะครับ อืมนะครับ ซึ่งเรามารี รีแอครับชมตัวอย่างกันเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง
โอบี หวัดดี
ภาคไทยด้วยเหรอ
พอดีเรามีเอ่อปัญหาเล็กๆ อยากให้นายตรวจสอบหน่อย โมเบียส ว้าว ดีใจที่เจออีก นั่นแหละ เป็นงี้มาพักหนึ่งแล้ว ว้าว เวลาถลาย เดี๋ยว ถลายนายรู้จักเหรอ รู้ เคยเจอเหรอ เคย แก้ไขเป็นไหม ไม่อะ ไม่มีทางที่เวลาจะถลายใน
ปั่นป่วนเหรอ
ที วี เอ ฉันรู้แต่เมื่อกี้เราก็เห็นกับตานี่ เออ
โอ้
ข้าถูกดึงข้ามเวลาไปมา ระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ถ้าที่เห็นเป็นจริง ก็ไม่มีอะไรขวางระหว่างโลกนี้กับมหาภัยพิบัติ
โอ้
อยากรู้ก็มีแค่ทางเดียว ออกเดินดูแบบที่ทำกันมา
นี่มันยุคไหนเนี่ย
นายมันคนละแนว นายสายบู๊ซึ่งก็ถือว่าดี
ใส่บูใส่บู
แต่ฉันชอบค่อยๆไปใช้สมองใช้ความรอบคอบ พายนี่โคตรอร่อย
อืมโลโก้สวย
อยู่ที่เราแล้ว
ซีวีซีวีเนี้ย
ว่าที่นี่จะรอดไหม
มันร้าเปล่าเนี่ย
ฮะ ใส่ชุดอวกาศใช่ไหมเนี่ย
คือรับบทเทพเจ้า
โอ้
เราคือเทพเจ้า แต่เจ้าเลือกยังไง
นี่ คนนั้นนี่ จำชื่อไม่ได้
ตาย
ไอ้ลาลาบอนน่าปะไม่ใช่มั้ง นี่นี่
นั่นแหละครับ สงคราม
จากคอนตัมเมเนีย
คิดซี่นายเป็นเทพจอมเจ้าเล่ห์
นี่ โอ้โหฉากนี้
มา และเป็นตลอดไป
เชด
เล่นใหญ่ไปนิดนึงว่าไหมล่ะ
นึกว่ากำลังดีซะอีก
อ๋อใช้พลังแบบ นั่นแหละ อืมนั่นแหละ เริ่มสตรีมหกตุลาคมนี้นะครับ เอ๊ะมัน มีอะไร
เรามีเอ่อปัญหาเล็ก
ปั่นป่วนนะอืม อืม นี่ซิวี่นะฮะ ของแม่
คือรับบทเท
รับบทเทพเจ้า
พเจ้า
เราคือเทพเจ้า
เอางี้เลย เล่นใหญ่ไปอีกนิดนึงนะคือ นี่ก็จะเป็น ไข่อืมไข่วะ จำไม่ได้ เออ นึกไม่ออกอะ แต่นั่นแหละ บทเขาสำคัญ ในซีซั่นแรกนะ อันนี้เป็นลาวาน่าวะ ไม่แน่ใจอ่ะ อืมไม่แน่ใจ ยุคเก้าสิบนั่นเลยอ่ะ นี่จากคอนตัมเมเนียใน end credit คอนตัมเมเนีย end credit หรือ post end credit นี่แหละจำไม่ได้ มันมีสอง end credit ไง อืม นั่นแหละครับ post end credit มั้งนั่นแหละ end credit จะเป็น แข่งแบบรวมตัวทั้ง ทุกคนอ่ะ นั่นแหละ ถ้าจะไม่ผิดนะ ก่อนที่จะดู Loki ซีซั่น สองนะครับ ก็ไปตามดู ซีซั่นแรกก่อนนะครับ แล้วก็ไปดู ก่อนอื่นไปดู เรื่อง Endgame ก่อนนะครับ ว่า เป็นมาอย่างไงนะครับ แล้วก็ดูซีซั่นแรก แล้วก็ดู Ant-Man and the Wasp Quantumania นะครับ ที่ฉายใน Disney Plus Hotstar นะครับ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ มีทั้ง ทุกไทม์ไลน์จัดเรียงไว้ในนั้นหมดเลยนะครับ แล้วก็ไปชม ตามเรียงไทม์ไลน์ก็ได้ หรือ เรียงตามวันฉายก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ แต่ว่าผมแนะนำให้เรียงตามไทม์ไลน์ดีกว่าครับ จะได้เข้าใจ นะครับ แต่สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ ผม ผมรอเลยครับ ผม ถือว่าชอบมากนะ น่าจะเป็นยุค เก้าสิบ แล้วมั้งเท่าที่ผมรู้นะ ยุค เก้าสิบ มั้ง ก็ไม่แน่ใจครับ
ก็ไม่มีอะไร ขวางระหว่างโลกนี้กับมหาภัยพิบัติ
นี่หน้าแข่ง นั่นแหละ
อยากรู้ก็มีแค่ทางเดียว
อืม
เดินดูแบบที่ทำกันมา
หลายยุคเลยนะเนี่ย Power Sport อันนี้ที่เป็นแบบ เอ่อ Repair Advanced ของ ที วี เอ แหละ นั่นแหละ เกี่ยวกับซ่อม อะไรพวกนั้นนะครับ เกี่ยวกับซ่อมเรื่องเวลา เท่าที่ผมรู้นะ <laughs> ก็ ห้องก็รกนะ รกประมาณนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อ เป็นแม็กด้วย เป็นแม็กโนโดด้วย ทำร้านแม็กโนโด ซิวี่ทำร้านแม็กโนโดเป็นพนักงาน ไม่รู้เป็นได้ไง ต้องไปดูในซีซั่นสองนะครับ นี่คนนี้ป่ะ เป็นคน ที่เป็นคน นี่ หรือเปล่า ไม่รู้ นี่ นั่นแหละ ที วี เอ Timeline Tagging อ่ะ เปลี่ยน Ferris Wheel Ferris Wheel Ferris Wheel อ่ะ ชิงช้าสวรรค์อ๋อ มันเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับ
แต่ฉันชอบค่อยๆไปใช้สมองใช้ความรอบคอบ พายนี่โคตรอร่อย
เดี๋ยวนะ มันมีอะไรบางอย่าง มันเป็นลาย อ๋อ มันเป็นลายโล โลโก้ Loki เนี่ย ตัว L O นั่นแหละ Loki แบบเต็มไปหมดเลยตรงนี้ อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนเป็นเลขหกปะ ไม่แน่ใจอ่ะ อืม มีอะไรบ้าง อาจจะมี Easter egg อะไรเยอะแยะเลยเนี่ย A R K หนึ่งห้าศูนย์ H ในปีอะไรนะ A R K หนึ่ง ห้าศูนย์ H มันจะไม่เจอหรอก ต้อง search อะไรสักอย่าง ขออภัยด้วยนะครับ อ่า สตีฟ สตีวี อาร์เรน สตีวี อาร์เรน สตีวี อ๋อ แสดงว่านานพอสมควรอยู่นะ ตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ช่วงหนึ่งเก้าเก้าเก้าเจ็ดเลยนะ ประมาณนั้นนะครับ ยุคเก้าเก้าศูนย์นะครับ ยุคเก้าเจ็ดเกือบสองพันครับ
อยู่ที่ เราแล้ว ว่าที่นี่จะรอดไหม
มันร้าวเปล่าเนี่ย หายแล้ว
ฮะ
ไม่ว่าเราเลือกแล้ว คือรับบทเทพเจ
แมคโดนัล น่าจะปัจจุบันเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะ
อยู่ที่เราแล้ว
ผู้หญิงเป็นใคร
ว่าที่นี่จะรอดไหม
มันร้าเปล่า
ที่นี่จะรอดว่าที่ อยู่ที่เราแล้ว อยู่ที่เราแล้ว เราแล้ว
อืมน่าจะเป็นตัวการมั้งไม่รู้อะ <laughs> อันนี้มันยุคอะไรสักอย่าง อืม ช่างเถอะนะ นี่โมเบียสนี่เนี่ยโมเบียส
ว่าที่นี่จะรอดไหม
มันร้าเปล่าเนี่ย หายแล้ว
ไม่ว่าเราเลือกไง
อยู่ในมิติควอนตัมเปล่า
ไม่ว่า
เหมือนมีอยู่ในมิติควอนตัมเลยนะ เออ
เราเลือกไง คือรับบทเทพเจ้า
เราคือเทพเจ้า
อืม นาวันหน้าแน่นอน
แต่เจ้าเลือกยังไง ให้ใครรอด ให้ใครตาย
ยุคเดียวกับตอนที่โทนี่เปิดตัว ไอ้นั่นเปล่าวะหรือว่า ไอ้ ฮาวเวอร์สตาร์กนั่นแหละ เปิดตัวรถอะ
เลือกทางที่ยากไว้ก่อน นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ
ครับเนี่ย
นั่นแหละครับ
อีเกเขาทำอะไรวะ โอ้โห
สงครามใกล้เข้ามาแล้ว
Thank you for your service ขอบคุณที่ใช้บริการ
คิดซี่นายเป็น
<laughs> หน้าบนหน้านี่ ผมไม่แน่ใจนะผมว่าใช่หรือเปล่า
คิดซี่นายเป็นเทพจอมเจ้าเล่ห์
โอ้เจ้าหน้าที่ทีมเอมาหมดเลย
ก็เป็นตลอด
โอ้
และเป็นตลอดไป
ชอบการใส่อย่างนี้มา
เป็นตลอดไป
เล่นใหญ่ไปนิดนึงว่าไหมล่ะ
ฮะเล่นใหญ่ไปนิดนึง ไอ้พลังเนี้ยมันน่าจะแบบตอนที่ Loki ใช้ในแอดเวนเจอร์ภาคแรกอะ ตอนที่แบบพูดว่าคุกเข่าอะไรนี่แหละนั่นแหละเออ
ใหญ่ไปนิดนึงว่าไหม
นี่ไง ใช้พลัง เฮ้ย Loki ตกลงมา แล้วใครยืนบนเรือ อ๋อ Loki เลยวะ เฮ้ย นี่มัน น่าสนใจนะอืม ใครอะ โมเบียสเหรอโมโมเบียสไม่ใช่โมเบียสนะ <laughs> โมเบียสมันแวมไพร์แบบ นั่นแหละ โมเบียส อืม โอ้ เราพาโมเบียสบาร์ไปด้วยป่ะ ไม่ใช่ทิ้งโมเบียสนะ เดี๋ยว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  นี่พาวาร์ปใช่ป่ะ มันดูดีๆดิ มันมันอ๋อมันมันปล่อยพลังแบบนี้ป่ะปุ๊บ นั่นแหละมั้ง มันมีอะไรอีกอะ ไอ้เส้นๆเนี่ย มันเกี่ยวกับ ไอ้ เหมือนแบบ ลิลลี่ชาร์ดอะที่โดนไอ้ โดนวันด้า <laughs> เหมือนเป็นเส้นสปาเกตตี้อะไรเงี้ยไม่ใช่อะ ไม่ใช่แหละ
ถ้าที่เห็นเป็นจริง
แต่นี้มันลอยได้ด้วยลอยแบบ แต่นั้นมันจะเป็นเส้นเส้นเวลานะครับ ผิดเพี้ยนไป อืม Loki ก็ยังดูหน้าไม่แก่นะ ก็ยังดูแบบ ดูแบบ เออ เหมือนเดิมอะ มีซื้ออะไรกินด้วยนะเออ อยู่ประเทศอะไรนะ ไม่รู้อะ ธงประเทศอะไรไม่รู้ ชิงช้าเนี่ยแหละที่ที่ไอ้นั่นไง น่าจะเป็นแคงโจนาธานนะ เห็นหน้าเขาโค้ง ก็ได้แหละ ก็นี่ไงก็แคงที่มาโผล่มาเนี่ย นี่ไหนวะ
ไว้ก่อน
นี่ไง ก็ยังเป็นแคงอยู่ แคงโจนาธาน โจนาธานไม่เจอ อืม อ๋อนี่ไงฉากนี้เนี่ย ที่ปล่อยพลังปุ๊บ มันแบบโต้ แบบโต้กลับอ่ะปุ๊บ ก็ต้องรอดูนะครับ หกตุลาคม อีกไม่อีกสองเดือนมั้ง ตอนนี้เดือน เดือน เอ่อสิงหาจะสิงหาแล้ว ตอนนี้สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ มีอะไรอีก
องใช้ความรอบ
มีอะไรอีกเนาะ หมดแล้วมั้ง โอ้ยเนี่ย มันเป็นเหมือนแบบอะไรสักอย่าง เป็นแบบเดียว อืม คล้ายๆใน Spider-Verse ปะไม่แน่ใจ เออมั้ง มันก็คล้ายๆแหละ ตอนที่ไปไปจักรวาลอื่น มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ ว่าไปทุกที่ อืม เป็นหน้าแข่งเลยเมื่อกี้ มิสเว อ่า ที่ไหนวะ <laughs> ผมไม่รู้อะ อังกฤษเปล่า ไม่แน่ใจ <laughs> ผมไม่แน่ใจ มันระเบิดใช่ปะ มัน
เลือกไง
เดี๋ยวนะ
ไม่ว่าเราเลือกไง ไม่ว่าเราเลือกไง คือรับบทเทพเจ้า
แต่เจ้าเลือกยังไง ให้ใคร
ชอบเสียงซาว
ให้ใครรอด ให้ใครตาย
เลือกทางที่ยากไว้ก่อน นายสายบู๊ซึ่งก็ถือว่าดี แต่ฉันชอบค่อยๆไปฉัน ดูแบบที่ทำกันมา ฟังนะเรามันคนละแนว นายสายบู๊ซึ่งก็ถือว่าดี
ข้าถูกดึงข้ามเวลาไปมา ระหว่างอดีตกับปัจจุบัน วันนี้
อดีตปัจจุบัน
ถ้าโลกนั้นเป็นจริง ก็ไม่มีอะไรขวางระหว่างโลกนี้กับมหาภัยพิบัติ
อยากรู้ก็มีแค่ทางเดียว ออกเดินดูแบบที่ทำกันมา
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับว่าจะรีแอคตัวอย่างอะไรนะครับก็รอดูกันนะครับ
อยู่ที่เรา
ปิดปิดภาพด้วยภาพนี้แล้วกันนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับ